สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่า เขาพูดกับคนอื่นนะคะว่าตอนนี้เนี่ย เขามีความคิดที่เหมือน ยังตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับคุณ เหมือนอยากจะกลับ เข้าไปในชีวิตของคุณ อยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากคืนดี แต่ว่ายังไม่แน่ใจ ยังไม่ชัวร์ ยังขอรอดูอีกหน่อย ดูสิ เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะในตอนเนี้ยมันเหมือนกับ ไม่ได้มีพันธะผูกพันอะไรกัน คือไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ว่า เขาก็ยังไม่เคยลืมคุณเลย เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอด แล้วก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครด้วย เขาไม่มีคนอื่น แล้วก็ไม่ต้องการคนอื่น ไม่สนใจคนอื่น เขายังอยากจะ กลับไปหาคุณ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่า จะกลับไปดีไหม หรือคุณจะ ให้โอกาสเขาไหม คุณจะยังรับเขาอยู่ไหม ตอนนี้เขาอยากคุยกับคุณมากนะ แต่เขาก็ต้องอดทน เขาอยากกลับเข้าไปหาคุณนะ แต่เขาก็ยังต้องอดทนไว้ก่อน ยังไม่กล้าพอ แล้วขอดูสถานการณ์อีกนิด แล้วเขาพูดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก พูดถึงคุณว่า โอเค เขาบอกว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ปกติเนี่ย คุณเป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนนุ่มนวล น่ารัก เอาอกเอาใจเก่ง ขี้อ้อน แล้วก็ดูแลเขาดีมากๆ คุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆ แล้วก็ รักเขามาก ปกติคุณค่อนข้างจะติดเขา แบบ ต้องเจอกันทุกวันหรือไม่ต้องคุยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุยกันวันละหลายชั่วโมงคุยกันอยู่เรื่อยๆคุยกันเป็นประจำ ถ้าไม่เจอหรือว่าไม่ได้คุยก็คืองอแงคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณติดเขามากแต่ณตอนนี้ณปัจจุบันนี้ คุณเหมือนแบบนิ่งมากเย็นชามากคุณคนเดิมที่เคยแบบว่าเรียกร้องเขาอะ ต้องแบบคุยกันตลอดแค่หายไปตอบช้าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แบบ กระวนกระวายแล้วเป็นอะไรหายไปไหนนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้คือ คุณเป็นฝ่ายที่นิ่งเงียบแล้วก็ตัดไปเลยเหมือนแบบไม่สนใจไม่แยแสพร้อมที่จะตัดเขาออกจากชีวิตเลยแล้วครั้งนี้ดูคุณเด็ดขาดมากเขารู้สึกว่าคนที่เคยนุ่มนวลคนที่เคยอ่อนโยนคนที่เคยใจดีอะหายไปตอนนี้กลายเป็นคุณที่แบบเด็ดขาดแล้วก็ดูใจร้ายดูเย็นชามากๆด้วยแล้วคุณในเวอร์ชั่นเนี้ยทำให้เขารู้สึกกลัว เพราะความเด็ดขาดความที่แบบ จริงจังของคุณอะโดยที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน มันทำให้เขารู้สึกว่า เหมือนคุณจะไม่เอาเขาแล้วอะ ปกติใช่ไหมคุณจะเป็นคนที่พูดจาดีนุ่มนวลพูดจาแบบหวานๆกับเขาแต่เขารู้สึกว่า หลังๆมาเนี่ยหรือว่าก่อนที่จะ ห่างหายกันไปอ่ะก่อนที่จะห่างกันไปเนี่ยคุณพูด อะไรบางคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงหรือว่าเป็นการพูดเสียดแทงหัวใจเขา อาจจะไม่ใช่คำพูดหยาบคายอาจจะไม่ได้โวยวายแต่คำพูดของคุณอ่ะมันเหมือนมีดที่กรีดใจเขาอ่ะเป็นคำพูดที่ตรงไปตรงมาอาจจะเป็นคำพูดที่อยู่ในใจของคุณมานานแล้วที่คุณเก็บเอาไว้ แต่ไม่ได้พูดสักทีจนสุดท้าย ความอดทนของคุณมันหมดแล้วคุณพูดออกมาความในใจ ว่าเขาแบบทำร้ายคุณยังไงเขานิสัยไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำพูดของคุณค่อนข้างเชือดเฉือนและ ทิ่มแทงใจเขามากๆแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณพูดมามันคือความจริง คือเขาก็ยอมรับว่าตัวเขาเองก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ทีเนี้ยถึงจะยอมรับแต่ว่ามันก็เจ็บปวดอยู่ดีมันเหมือนแบบแทงใจดำอ่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะ ตอนนี้คุณต้องไม่พอใจเขามากๆแน่ๆ เพราะคุณคิดว่าเขามีความลับอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณหรือเขาไปทำอะไรลับหลังคุณแล้วคุณไม่มีความไว้ใจไม่เชื่อใจเขา หรือความไว้ใจที่คุณเคยให้เขาอะ มันหายไปหมดแล้วตอนนี้เหมือนคุณไม่อยากมองหน้าเขาคุณไม่อยากสนใจเขา คุณน่าจะโกรธน่าจะเคืองเขาอยู่ในตอนนี้ แต่เขาอ่ะก็อยากจะพูดอยากจะอธิบายให้คุณฟังอยากจะขอโอกาสแก้ไข อยากจะขอโอกาสปรับปรุงตัวนะแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะรับฟังหรือเปล่า เพราะตอนนี้คือเขาทำได้แค่แอบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมันเหมือนเป็นการปรับทุกข์หรือระบายความทุกข์ในใจให้คนอื่นฟังอะคนอื่นที่ว่าเนี่ยคงจะเป็นเพื่อนเขาอะนะคะที่แบบเขาไปเล่าให้ฟังว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขารู้สึกเหมือนกับว่าคุณแบบโกรธเขามากๆอะช่วงเนี้ย แบบ แม้แต่หน้าก็ไม่อยากมองเสียงก็ไม่อยากได้ยินอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้จะส่งข้อความไปคุณก็คงไม่อยากอ่าน เขา บอกว่าคุณเนี่ย อาจจะ ถ้าเขากลับเข้าไปหาคุณกลับเข้าไปในชีวิตคุณน่ะ เขารู้สึกว่า เขาอาจจะทำให้คุณต้อง กลับมาเครียดอีกครั้งกลับมาเป็นทุกข์อีกครั้งกลับมากังวลใจอีกครั้งก็ได้คือเขาไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะคุณจะรับรักเขาไหมคุณจะให้โอกาสเขาไหมคุณจะยอมคุยกับเขาดีๆหรือเปล่าคุณจะดีใจไหมถ้าเขากลับเข้าไปหรือว่าการที่เขากลับไปแล้วมันจะทำให้คุณแบบ หงุดหงิดใจหรือหนักใจมากกว่าเดิมทั้งๆที่ เหมือนคุณทำใจได้แล้วมีความสุขได้แล้วแต่ว่าพอเขากลับไปทำเหมือนไปสะกิดแผลคุณทำให้คุณต้องกลับมาเครียดทำให้คุณต้องกลับมาคิดมากกลับมากังวลอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ ซึ่งเขาก็รู้นะว่าคุณอะคิดมากคิดเยอะเรื่องของเขา เขาบอกกับคนอื่นว่าคุณเนี่ย คุณ ปกติคุณเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วเป็นคนขี้กังวลอยู่แล้วเป็นคนที่ ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆแล้วพอตอนเนี้ยคุณอะ ไม่ไว้ใจเขาหรือเขาอาจจะทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวงหรือไม่ไว้ใจมันก็เลยกลายเป็น อะไรที่น่ากลัวมากๆสำหรับคุณแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ ไม่ปลอดภัยอะ ไม่ปลอดภัยกับคนคนนี้ตรงนี้ไม่ใช่ safe zone ของฉันแล้ว ความไว้เนื้อเชื่อใจที่คุณเคยมีให้เขามันหายไป แล้วคุณไม่ต้องการแบบนี้คุณต้องการความสุขคุณพยายามที่จะมองไปข้างหน้าพยายามที่จะ หาความสุขของตัวเอง อยากเดินไปในพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น safe zone สำหรับคุณอยากจะไปอยู่ตรงนั้นแต่เขาตอนนี้ไม่ใช่ safe zone สำหรับคุณแล้ว เขารู้ว่าคุณมีความกังวลและมีความหวาดระแวงและไม่ไว้ใจเขา และคุณก็เลยเหมือนกับ ปกป้องตัวเอง ปกป้องตัวเองด้วยการกระทำที่เย็นชาอย่างที่ว่าไปนะคะ ทำเป็นไม่สนใจเขาหรือพยายามที่จะเก็บตัวอยู่ในโลกของคุณโลกของคุณที่ไม่มีเขาและพยายามที่จะมองไปข้างหน้าพยายามจะเดินไปข้างหน้า ในตอนนี้ที่เขารู้สึกที่เขาคิด ว่าคุณอะกำลังเป็นกำลังคิด หรือกำลังทำอยู่ในตอนนี้ เขาบอกกับคนอื่นว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดที่ทำให้คุณเสียใจคุณเสียใจเพราะเขามามากคุณเจ็บปวดเพราะเขามามากแล้วมันก็ไม่แปลกหรอกที่ตอนเนี้ยคุณจะพยายาม move on หันกลับมารักตัวเองแล้วตอนนี้คุณน่ะเหมือนกับรักษาตัวเองได้เยียวยาจิตใจตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งคุณกลับมาเข้มแข็งแล้วคุณไม่ใช่คนที่อ่อนแอคนเดิมแต่คุณแบบเหมือนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดแล้วกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองแล้วตอนนี้คุณดูแบบชายมากๆคุณดูสดใสคุณดูมีเสน่ห์คุณดูดีขึ้นมากเลย นั่นแหละถึงทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขากลับเข้าไปอ่ะเขาจะเหมือนไปสะกิดแผลให้คุณกลับมา หม่นหมองเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ